สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ เมื่อคราวที่แล้วนะคะ KhunTao แม่ย่าพ่อละมุดแล้วก็ลูกๆเนี่ยได้ลองกินบะหมี่กึ่งเกาหลีแบบเผ็ดสุดนะคะ ก็คือคูณสามแล้วพอดีว่ามีเพื่อนๆนะคะคอมเมนต์มาว่ามันมีบะหมี่กึ่งของมาเลเซียนะคะ ที่เผ็ดกว่าที่ชื่อว่าห้าห้าอะไรนะ Ghost Pepper ใช่ไหมคะ KhunTao ก็พยายาม search หาว่าที่เนี่ยมีขายไหม เพราะว่าตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเนี่ยไม่เคยเห็นนะคะ แต่สุดท้ายแล้วนะคะ KhunTao ก็เจอสถานที่หรือว่าแหล่งที่ขายจนได้ค่ะ เป็นร้านที่ขายของของอามาเลเซียนะคะ นี่นั่นเองนะคะ KhunTao ก็สั่งมาเลยนะ ยอมเสียค่าอะไรนะ ค่าขนส่งก็ ยี่สิบเดียวห้ามหรือว่า สองร้อย บาทนะคะแต่ว่าถ้วยหนึ่งเนี่ยก็ประมาณ สี่เดียวห้ามหรือว่า สี่สิบ บาทค่ะ KhunTao ก็เลยสั่งมาเลยนะ ห้า ถ้วย จริงๆอยากจะบอกว่าลองไปแล้วหนึ่งถ้วย แต่ยังไม่บอกว่าเรารู้สึกยังไงนะคะ แต่ลองคนเดียวนะ แต่วันนี้เนี่ยจะให้ลูกลองด้วยนะคะ KhunTao กำลังเอ่อยังไงอะแช่น้ำร้อนไว้อยู่นะคะ ก็เดี๋ยวจะมาปรุงให้ดูแล้วกัน เพราะยังไม่ได้ใส่เครื่องปรุงเนาะ นี่ก็คือบะหมี่ที่แช่น้ำร้อนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ สังเกตว่าเส้นของเขาเนี่ยก็จะสีเข้มเลยนะคะ เข้มจนเกือบดำนะ มันก็จะออกแบบเอ่อดำน้ำตาลอะไรแบบนั้นนะคะ นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ เอาน้ำออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ เราก็จะมาเริ่มกันเลย ดูผงปรุงของเขานะ นี่ หาที่เปิดกัน นี่ ดูสีนะคะ เห็นไหมคะ สีซอส ก็คล้ายๆกับกับบะหมี่เกาหลีนะ แต่ว่ามันจะสีเข้มกว่านะคะ อ่ะ อ่ะ ทีละถ้วย ส่วนอันนี้ โอ้ มีคำเตือนด้วยนะ ระวัง โปรดระวังนะคะ เด็กๆก็ป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้นะคะ ส่งเสียงตื่นเต้นนะคะ อ่ะ KhunTao จะกินเลยถ้วยเดียว ส่วนเด็กๆเนี่ยจะให้กินสองคนต่อหนึ่งถ้วยนะคะ มารยามไม่ร่วมด้วยแน่นอนนะคะ The big fork เราก็จะไม่เห็นสีความเผ็ดหรอกเนาะ เพราะว่าตัวเส้นมันเป็นสีแบบเข้มแล้วนะคะ สีดำๆนะคะ โอ้ยน้ำลายไหล คือใดๆ KhunTao เอ่อเพิ่งตื่นจ้ะ <laughs> นอนกลางวันยาวเลยนะคะ วันนี้คือเหนื่อยมาก คือแบบบอกลูกทำไมลูกไม่ปลุกกับลูกไม่หิวกันเหรอ ลูกเกรงใจ คือบางทีปลุกแล้วโดนด่า <laughs> วันนี้ให้แม่นอนยาวเลยนะคะ นี่นะดู โอ้โห น่าทานมาก เยิ้มๆนะคะ เยิ้มๆ เดี๋ยวเราจะลองกันแล้วนะคะ Are you ready? ยัลลอ
No, no. Okay.
โอเค I will try first.
No, no, no. We all try at the same time.
แต่อย่างที่บอกนะ เราลองมาแล้วนะคะ เมื่อสองวันก่อน
We all try same time. All try.
ยัลลออ่ะบิสมิลลาห์
Bismillah.
And tell the truth.
Spicy.
Is it spicy?
What? Are you crazy? Are you out of your mind?
Oh, it hits you in the last part.
No, it's, it's like in my neck.
Okay. Keep eating.
No, I want to eat more.
อ่ะละกินอีกคำอร่อยมากเลยอ่ะ
Very good.
อ่ะ กินอีกก่อนนะคะ นี่ก็อีกนิดเดียวก็ใกล้จะหมดแล้ว เคี้ยวก่อน Let me say first <laughs> ความรู้สึกจริงๆก็คือ เอ่อ มันเผ็ดแบบรับได้นะคะ แล้วก็กินได้เรื่อยๆ แต่มันก็จะเผ็ดขึ้นเรื่อยๆเหมือนกัน แต่ถามว่าเผ็ดเท่าคูณสามไหม ไม่ค่ะ คูณสามเผ็ดมากกว่านะคะ แล้วก็ เอ่อ คูณสองอาจจะ เผ็ดมากกว่าด้วย
Both of us have to finish this.
ซ้ำนะคะ สำหรับคุณต่อก็คือแบบโอเคนะ กินได้คือกินได้เรื่อยๆ คือมันเผ็ดเผ็ด จริงแน่นอน
I'm not gonna eat.
แต่ว่า เออนั่นแหละ คือคูณสาม กับคูณสองเผ็ดกว่าในความ
Don't drink the
รู้สึกคุณเต่าอ่ะ
can, okay?
what you think?
I think the two X spicier is spicy.
two x เหรอ or three x two x
Yeah, it's spicier than this.
Even two x โอเค
For me.
อืม
Yeah, same.
yeah ตาต้ากับมินนาก็บอ กว่า
But it's really spicy.
Yeah.
two x เผ็ดกว่า อ่ะดูหน้ามินนาด้วยอ่ะเป็นไหม
And it
I mean, it's not that bad.
and it hurts after some time.
อืม
Also, for me, it just comes in my neck and just like hurts it.
อื ม
But it's not that spicy.
อืม
<clears throat> Oh, it's burning my neck.
ส่วนมินนาใช่ไหมบอกว่า เอ่อ อันเนี้ยเผ็ดกว่าคูณสามแต่คุณตอบว่าไม่เพราะขนาดคูณสามอะนางยังกินต่อไม่ได้เลย
Okay, this mine is spicy.
Yeah, because you're eating cream.
คือหลังจากวันที่เราทำคลิปเนาะ นางคุณตอบก็ทำให้กินทั้ง
Yeah, you eat too.
สองคนแบบ
I'm not eating cream.
เอ่อ ใส่บะหมี่สองห่อ แล้วก็ใส่ซอสแค่ห่อเดียว แต่ไม่มีใครกินหมด คือไม่สามารถกินต่อเนื่องได้ แต่อันเนี้ยคือสามารถกินต่อเนื่องได้นะคะ แล้วก็มันมันเผ็ดคนละแบบ อันเนี้ยมันเหมือนเผ็ดแบบพริกไทยมากกว่านะคะ อืม
Oh, the soup.
แล้วนี่ไม่มีน้ำซุปด้วยนะ คือต้องลองไปกินกันดูนะคะ แล้วก็มาบอกด้วยว่าอันไหนเผ็ดกว่า กัน
Look at Mina, look at Mina.
Yeah, baby, you keep eating cream. ดูสภาพเด็กสองคนนะคะมินา show your face สิ ปากก็เปื้อน ตาต้าไม่ไหวแล้วนะคะ
Wait.
เออไม่ไหวแต่แต่หมดนะคะ เหลือน้ำหน่อยนึง
Mm.
ส่วนคุณเต่านี่ ของคุณเต่าแห้งกว่า
Only bring one.
Guess I have to sacrifice it.
ตาต้าไปเอาช้อนมาตักไอ้น้ำที่เหลือข้างใต้
Oh no.
เพื่อนๆนะลองไปลองไปทานดูอยากให้ลองทั้งสองแบบก็คือ คูณสามกับตัวนี้นะคะ ของมาเลเซีย แล้วมาบอกด้วยว่าไหนเผ็ดกว่ากันสำหรับเพื่อนๆนะคะ KhunTao บอกว่า KhunTao คิดว่า คูณสามเผ็ดกว่า คูณสองด้วยแหละนะ คูณสองอาจจะประมาณนี้แหละ แต่ว่ามันคนละรสชาติหน่อยหนึ่งนะคะ
Right. Well, I'm dying. Look at me.
อร่อยจ้า แต่รสชาติของเขาอะอร่อยนะ มันจะเป็นแบบผสมบะหมี่กึ่งเกาหลี แล้วก็มันก็จะมีความแบบเป็นเอ่อพริกไทยดำนิดนึงอะในความรู้สึกนะคะ ก็เนี่ยค่ะ หมดเกลี้ยงเลย อร่อยมากเลยนะคะ ปากพอง เสียดายเพราะละมุดไม่อยู่นะคะ แม่ก็ไม่อยู่ด้วยก็มีแต่ KhunTao และลูกๆนะคะ ได้ลองจ้า ให้ดูสภาพหลังกินไปแล้วสักพัก Yeah baby eat baby กินมามา this egg ดิ มายำ egg กิน เอาไข่ดาวลูกมากิน เพราะว่าลูกไม่ยอมกินนะคะ ล้างความเผ็ดในปาก
Oh, please, just eat some cream and you'll be fine. I mean, look at me, my beautiful face is still here. Well, he, he's about to be dead.
พอกินอย่างต่อเนื่องมันจะเผ็ดเรื่อยๆเนาะ
I eat more than you.
Wait, wait.
เอาล่ะ จบโชว์การกินเพียงเท่านี้นะคะ แล้วรอติดตามต่อไปว่า KhunTao จะมีอะไรใหม่ๆ มาทำหรือว่ามากินบ้างหรือเปล่านะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะอัสสลามุอะลัยกุมค่ะ